ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phong D.I.Y. นะครับ นะวันนี้ก็จะมาสาธิตนะฮะนำเสนอวิธีการใช้งานของเครื่อง Sky Tool นะครับ Sky Tool Sky Tool ตัวแบนนะครับ จะเรียกมันว่าตัวแบนนะครับ นะ ก็ ระบบการทำงานก็ มี ระบบ เสียงเตือนเวลาเราคีบขั้วผิดนะครับอะไรพวกนี้ก็จะมีเสียงเสียงเตือนให้ นะครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นะฮะขั้วแตะกันนะครับไม่มีประกายไฟนะครับ ไม่มีประกายไฟไม่ช็อตนะครับคีบค้างได้นะครับนะแต่ตัวสวิตช์ตัวนี้จะต้องอยู่ตำแหน่งล่างหรือว่าตำแหน่ง off หรือว่าตำแหน่งปิดไว้นะครับนะฮะก็จะไม่มีการจ่ายไฟออกมานะครับ จะช่วย safety ในเรื่องของการ คีบขั้วแบตเตอรี่ผิดขั้วนะครับ นะฮะหลังจากนั้นเราก็มาคีบให้มันถูกขั้วนะครับ พอคีบถูกขั้วนะฮะก็จะแสดงแรงดันตกคร่อมของแบตเตอรี่นะครับ นะฮะแรงดันของแบตเตอรี่นะครับเราก็ไม่มีเสียงเตือนแล้วเราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปั๊บ เปิดขึ้นมาเราก็ ปรับตัวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ นะฮะเป็นตัวปรับกระแส นะฮะโวลต์เริ่มขยับนะแอมป์เริ่มเดิน <coughs> เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สิบแอมป์ ครับสิบแอมป์ นะก็จ่ายกระแส มานะครับ นี่อันนี้คือแบตเตอรี่ลูกที่คีบ นะฮะ ก็จะเห็นว่าพอคีบปุ๊บ ปรับปุ๊บมันก็มาแล้วครับ มันก็มาแล้ว แล้วก็จะมีระบบ พันกระแทกนะครับ มีระบบพันกระแทกเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา ปึ๊บ นะฮะอ่า อันนี้เป็นพันกระแทกหรือแอมป์กระตุกปกตินะครับ นะฮะรุ่นนี้ระบบกระแทกจะมีสองระบบนะฮะก็คือนะครับระบบพันกระแทกปกตินะครับก็คือจะวิ่งศูนย์ ถึงขึ้นขึ้นมาจนถึงแอมป์ที่เราตั้งไว้นะครับ นะฮะหรือระบบพันยกนะครับก็คือกดสวิตช์ตัวนี้ลง ปึ๊บ นะฮะมันจะเลี้ยงกระแสไว้ครึ่งนึงนะครับ นะฮะจะเห็นว่าเข็มมันจะตีลงไปแค่ครึ่งเดียวไม่ถึงเลขศูนย์นะครับ นะฮะตัวนี้ก็คือในช่วงเวลาที่มันปิดมันก็ยังจ่ายกระแสเข้าแบตเตอรี่ นะฮะในช่วงกระแสต่ำนะครับ แล้วก็ค่อยพีคขึ้นมานะครับ นะจะทำให้ไอ้ช่วงเวลาปิดเราไม่เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์นะครับถ้าเป็นพันกระแทกแบบนี้คือมันตัดเลย ก็เหมือนกับเรากดสวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเป็นช่วงๆซึ่งมันเป็นการปิดจ่าย นะฮะ แต่อันนี้เป็น ชะลอจ่าย นะฮะแล้วก็กระแทกขึ้นมานะฮะ สวยงามครับ นะฮะ ตัวนี้ตัวฟิวส์ auto หรือว่า circuit breaker ผมจะเอาไปใส่ไว้ด้านหลังนะครับ นี่จะอยู่คู่กันตรงนี้นะครับ อันล่างเป็นของ ไฟด้านหน้านะครับอันบนเป็นของไฟสูงนะครับ อ่าเราไปใส่ไว้ข้างหลังจะได้ ด้านหน้ามันไม่มีพื้นที่แล้วครับ นะฮะด้านหน้ามันไม่มีพื้นที่ละจะเห็นว่ามี volume ปรับ อะไรต่างๆเต็ม เต็มพื้นที่ นะแล้วตัวนี้เองก็จะ limit กระแสด้วยนะครับ เราก็ปิด ตัวนี้ไป <coughs> limit กระแสนะฮะสมมุติว่ามัน peak ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย นะฮะอ่าถึงสามสิบห้ามันก็ตัดลงมาเลยประมาณยี่สิบ อย่างนี้ครับ นะฮะ นะฮะ จะ limit กระแสไว้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะ หรือบางทีถ้าเกิดมัน peak ขึ้นไปแล้วเราเราหมุน volume ไม่ทันเรากดสวิตช์ตัวนี้ทีเดียวเลยครับนะ มันก็จะตัดการจ่ายกระแสไฟไปเลย เราจะใช้ใหม่เราก็ยกขึ้นมาครับ มันก็จ่ายกลับมาที่เดิมครับ ควบคุมการตัดจ่ายแบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับการใช้งานก็มีแค่นี้ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off หน้าเครื่องนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์โหมดหนึ่งโหมดสองของ อ่าพันกระแทกนะครับ อยู่ด้านบนโหมดหนึ่งนะครับนะ ถ้าด้านล่างจะเป็นโหมดสอง อันนี้จะเป็นโหมดสอง นะครับ มีแค่นี้ครับการใช้งาน เวลาเราจะเลิกใช้งานเราก็ปิดให้หมดนะครับ ปิดตัวนี้นะครับ ปิดตัวนี้แล้วก็ปิดสวิตช์ นะครับ อ่าครับผม นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำเครื่องทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ